หากคุณผู้ชมชื่นชอบแมตช์การจำลองการแข่งขันสุดมันแบบนี้ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมัน สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite คุณผู้ชมครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เข้าสู่รอบ quarter final แปด ทีมสุดท้ายแล้วครับ นัดนี้ทางอัลอะฮ์ลีคุณผู้ชมครับ เปิดโอ้โหถิ่นพร้อมดวลกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคุณผู้ชมครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ผ่านตัวเกม Pro Evolution Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด และทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายและตั้งใจส่งมอบความสุขให้กับทางคุณผู้ชมทุกท่านครับคุณผู้ชมโอ้โห ตอนนี้อัลอะฮ์ลีมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับนำทัพโดยโรเบโต เฟมิโนและทางริยัดมาเลสคุณผู้ชมครับสองคู่หน้าที่เป็นอดีตโอ้โหผู้เล่นของทาง ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ส่วนทางบุรีรัมย์ครับระบบ สาม ห้า สอง วันนี้นำทัพโดยสุภชัยใจเด็ดครับมีเคนเนดูกาวและสุพนัทเหมือนตาที่พร้อมจะสู้จะลุยกันในวันนี้คุณผู้ชมครับ จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้เพียงแค่คุณผู้ชมครับกำลังใจสุดสำคัญ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันกับที่นี่เลยครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกตรงนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับ อัลอะฮ์ลีมาในชุดสีขาวสลับกับสีเขียวครับบุกจากซ้ายมาขวานะครับส่วนทางทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับมาในชุดสีน้ำเงินกรมท่าครับบุกจากขวามาซ้ายสุดมันตัวนี้ที่ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับดูจังหวะเปิดเกมตัวนี้โอ้โห เฟอร์มิโนเข้ามาอัดใส่ทางเคนเนตดูเกาก่อนเลยครับ เรียนคุณผู้ชมตรงนี้นะครับในส่วนของการแข่งขันรอบ quarter final หรือ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีการแข่งขันสอง leg นะครับเป็น single match นะครับดังนั้นโอ้โหใครชนะเข้ารอบไปเลยตรงนี้โอ้โห มีโอกาสได้ลองเหมือนกันครับสำหรับทางบิโซลี่ โอ้โหดูจังหวะตรงนี้ครับบอลทุ่มโกลันคาวสิทธิ์ ให้มาสุภชัยใจเด็ดครับ สู้ โยนหลังมาคริสปิมผ่านขวามาสุพนัทเหมือนตาครับมีโอกาสได้โชว์ในระดับเอเชียนะครับโอ้โหเอาแต่ลุ้นตรงนี้กันต่อลูคัสคริสปิมให้มาสุภชัยถึงบิโซลี่โอ้โหมีอาติดบล็อกสองจังหวะแล้วบอลยังสกัดไม่ขาดเอาอะไรครับ อาซิรีให้มาที่ทางไรอันอาเมด จังหวะบอลขึ้นซ้ายตรงนี้มา อย่างสวนเร็วไม่ได้ก็เดมิโรเลือกวางยาวบอลไกลๆไปแต่ไรอันอาเมดยัง แหมพาบอลลุยขึ้นฝั่งซ้ายตบเข้ามาข้างในเลยครับหาจังหวะจะดีดเข้ามาในกรอบโอ้โห เดือดจริงๆครับ เอสปิม ดึงจังหวะแล้วย้อนคืนหลังมาครับ โกมิยองซอก บอลชิงซ้ายตรงนี้มา จังหวะเปลี่ยนแกนของทางบุรีรัมย์ตรงนี้ทำได้ดีครับสุภชัยใจเด็ด ให้มาถึงสุนัขเหมือนตาหูยจะตบเข้ามาข้างในยังไม่ผ่านครับ ลุยกันใหม่ครับคุณผู้ชมตรงนี้ บอลฝากเข้ามา เคซี่ เห็นข้างหน้ามาและอาซิรีเอาเลยครับขึ้นบอลมาฝั่งซ้ายอาเมด สิบสี่นาทีผ่าน เกมสู้กันสนุกครับแล้วตรงนี้กุลันเขาสิทธิ์ไปเอาบอลคืนมาได้ครับย้อนมาคิมิฮยอก กับ ผลงานห้านัดล่าสุดของทางบุรีรัมย์คุณผู้ชมครับพวกเขา ชนะสามนัดครับแต่สองนัดล่าสุดนี่พ่ายกันติดๆครับเริ่มจากการเปิดบ้านพ่ายต่อทาง บี จี ปทุมหนึ่งต่อสองครับแล้วนัดล่าสุดก็เพิ่งพ่ายต่อทาง โอราชบุรีไปสองต่อสามครับ แล้วยังต้องลุ้นแชมป์ไทยลีกถึงนัดสุดท้ายเลยครับคุณผู้ชมครับ เตรียมสนุกเตรียมมันครับคุณผู้ชม ลุยกันต่อตรงนี้ครับโกมยองซอกย้อนมานิวเอทลิต กูดผ่านบอลมาฝั่งขวา บุรีรัมย์ก็ถือว่าสู้ได้ดีนะครับผ่านมา ยี่สิบเอ็ด นาที หนึ่งเดียวของตัวแทนประเทศไทยครับใน เอ เอฟ ซี Champions League Elite ครับ มาช่วยกันให้กำลังใจครับ สุภชัยใจเด็ด ย้อนมาที่สุ เปลี่ยนแกนขวามาเลยครับสุพนัทเหมือนตาลงโยนเข้ามาโอ้โหนี่ต้องโชกทิ้งแล้วสกัดมา บอลที่ย้อนมาที่ทางอัลกานี่ครับ ไอบาเนส อับดุลลาทามิน ลองออกบอลยาวมาข้างหน้าโอ้โหแต่แนวรับบุรีรัมย์วันนี้ ปิดเกมทั้งเฟมิโนและริยาดมาเลสได้ใช้ได้เลยครับยี่สิบหกนาทีผ่าน บอลขึ้นขวามาครับสุพนัทเหมือนตา ไปให้มาสุภชัยยัดมาโอ้โหไอบาเนสยังช่วยสกัดมาแต่ตรงนี้คิสปิมเกาะได้แล้วโอ้โหแล้วจังหวะซ้ายอัดอีกทีนึงแม่ยังติดบล็อกอยู่แล้วโอ้โหบอลยังไม่ออกไม่ออกตัวนี้กลายเป็นทางเอาลีดักได้ครับริยาดมาเลสโดนดักเอาเลยครับพิโซลี่เล่นกับสุภชัยใจเด็ดย้อนใหม่ครับคิสปิม ซ้ายที่ชิงบอลกันตรงนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านบุรีรัมย์เริ่มตั้งเกมของตัวเองได้แล้วครับ โกรันคาวสิทธิ์ ฝากซ้ายมาคริสปิม สู้แบบนี้สนุกครับแล้วขึ้นฟาดตรงนี้โอ้โหเกือบแสกหน้าครับ มาโอ้บุรีรัมย์เกือบได้ประตูขึ้นนำครับ โอ้มาต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยครับสำหรับทางบุรีรัมย์ ลุยใหม่ตรงนี้ครับสุภชัยใจเด็ด ผ่านบอลมาฝั่งขวาสุพนัทเลือกหยอดเข้ามาครั้งนี้เข้ามือทางเมนดี้ครับ โอ้วันนี้เขาเหนียวจริงๆครับ บอลเคาะย้อนหลังมาครับเคสซี่ จังหวะวันนี้จะพยายามเน้นจากลูกกลางอากาศครับแต่ยังทำอะไรแนวรับของบุรีรัมย์ไม่ได้แต่ตรงนี้ต้องลุ้นฝั่งขวานี่ก่อนคริสปิม ลงมาช่วยไว้ได้ครับ ก่อนคู่นี้จะเจอกันเนี่ยครับเดี๋ยวทางอัลอาลีเนี่ยจะมีคิวที่จะต้องไปดวลกับทางอัลเวด้าคุณผู้ชมครับในซาอุดิโปรเฟชชั่นอลลีกนะครับยี่สิบสองเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับคุณผู้ชมครับโอ้ก็จะพักน้อยกว่าบุรีรัมย์นะครับ อืมเอาตรงนี้ลุยกันต่อครับสุพนัทเหมือนตา ไม่ถึงห้านาทีสุดท้ายในครึ่งเวลาแรกครับสุภชัย บังเหลี่ยมตรงนี้เอาเลยครับ <laughs> เอาตัวรอดได้ย้อนมาเซตตั้งบอลกันที่กรันเขาสิทธิ์ โอ้ถ่ายบอลมาฝั่งขวาตรงนี้สวยครับสุพนัท สุพนัทตวัดมาโอ้โหดูแล้ว ยังไงครับโอ้ผู้ตัดสินมีเป่าเลยครับอืมให้เป็น โอ้จังหวะ โอ้ตัดฟาวครับเดี๋ยวดูที่ มาเลสหรือเคนเนดูเกาครับโอ้โหเดี๋ยวผู้ตัดสินชี้ ชี้แล้วกลายเป็นบุรีรัมย์ครับได้เป็นลูกตั้งเตะตรงนี้ไป มาลุ้นกับฟรีคิกกับโอ้โหตัวแทนสโมสรทีมชาติไทยครับแล้วบอลตรงนี้มาจังหวะจะขึ้นมง อับดุลลาทามิน ให้มาเรียนมาเลสไปปล่อยให้มีพื้นที่บ่อยๆไม่ได้นะครับโอ้แต่ตรงนี้จบครึ่งแรกไปยังเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ ทางอามาลีครับยังเสมอกับบุรีรัมย์เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับ มาครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงคุณผู้ชมครับ ในส่วนของทางครึ่งเวลาแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับบุรีรัมย์มาสู้ได้ดีเลยครับเดี๋ยวดูครึ่งหลังจะเป็นอย่างไรสี่สิบห้านาทีหลังจากนี้จะต่อเวลาพิเศษหรือใครจะ สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้สนุกกันเลยครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ บอลสัตว์ยาวโด่งขึ้นมา กุลันเขาสิทธิ์ บัญชาเกมแดนกลางตรงนี้สุภชัยใจเด็ดให้มาแล้วเคาะเล่นกันเอาเลยครับสุพนัทมีวูบวาบเลยครับตรงนี้ขอลองกดอย่างนี้เรียบร้อยครับโอ้โหดูครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับ เอาเลยครับความหวังของบุรีรัมย์ตรงนี้มาแล้วครับอย่างเดอะแบกวันเดอร์คิดอย่างสุพนัทเหมือนตาครับ โอ้ตรงนี้ หนึ่งศูนย์ เลยครับ โอ้นี่เป็นการเรียกความมั่นใจในรอบโอ้สองนัดที่บุรีรัมย์เพิ่งพ่ายมาด้วยครับ โอ้แล้วนัดนี้ โอ้ทำเกมกันได้ดีครับสามประสานแดนหน้าครับ แล้วสุพนัท โอ้โหมั่นใจครับมุมมีอยู่แค่นั้นซัดคมๆไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ ที่บุรีรัมย์ครับดูจังหวะต่อเกมกันครับสุภชัยป้ายตรงนี้หลุดเลยครับพอหลุดตำแหน่งตรงนี้แตะโอ้โหเหมือนจังหวะแรกแตะห่างจากนอกกรอบไปครับแต่ยังแก้ไขแล้วดูครับความมั่นใจของน้องแบงค์สุพนัทเหมือนตา จัดไปครับ หนึ่งศูนย์ ครับกับโอกาส โอ้มีลุ้นเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับ ในสายของคู่ชนะของคู่นี้นะครับที่จะไปเจอกันในรอบสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางอัลฮิลาลคุณผู้ชมครับกับกวางจู เอฟ ซี นะครับอ่าก็เตรียมเดือดเตรียมสนุกกันนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เอาแล้วตอนนี้มีจังหวะตัดเกมของเคนเนตดูเกาครับ ดูด่วนกับทางเคซี่ครับหันมาทีดูเกา ดักจังหวะไว้ก่อนครับ นัดนี้ในการแข่งขันจริงเนี่ยแข่งขันในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแข่งขันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมครับผู้ติดตามรับชมให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ เอา ให้กำลังใจโอ้ตัวแทนสโมสรของประเทศไทยเต็มที่ครับเอาบอลตักโด่งซ้ายมากาเลโน่ครับ บอลมีตวัดเข้ามาตรงนี้มาโยนเข้ามาได้ลุ้นเหมือนกันครับแต่เอทริดยังตัดสินใจเซฟบอลไว้ใช้ได้ครับแล้วจุดพลุโด่งโด่ง โด่งโด่งเอาพิโซลี่มงเช็ดมา สุพนัทเหมือนตา พาบอลขึ้นฝั่งขวาครับย้อนมาตั้งเกมกันใหม่ครับสู้ถึงสุภชัยดีดกลับมาถึงบิโซลี่พลิกได้กดตรงนี้โอ้โหดูครับ เซฟได้ยังไงเลยครับเนี่ย โอ้โหหลายจังหวะที่บุรีรัมย์เข้าทำวันนี้ถือว่าทำได้ดีครับแต่อูจังหวะสุดท้ายครับ อูยังเป็นความยอดเยี่ยมอยู่ครับ โอ้โหดูครับทางเมนดี้ โอ้โหสะใจ สะใจเต็มๆเลยครับ โอ้ส่วนบุรีรัมย์ไม่สนครับขอลุยต่อครับกุลันคาวสิทธิ์โยนขึ้นมาตรงนี้สะบัดทิ้งมา สู้ออกซ้ายมาที่เคดูกาวตักจังหวะนี้แล้วหยอดมามีขึ้นเช็ดโมงโอ้โหไม่ผ่านเมนดี้ เรียนคุณผู้ชมนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นแข่งสองเลกนะครับแต่ตั้งแต่รอบ quarter final semi-final จนถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็จะเป็น single leg นะครับแข่งแมตช์เดียววัดกันไปเลยให้รู้กันไปเลยครับโอ้โหกติกาน่าสนใจครับเสริมเกร็ดความรู้ให้กับคุณผู้ชมครับ ลุยกันต่อครับ บอลจิ้มมาข้างหน้าเฟอร์มิโน ให้ขวามามาเลสโอ้โหจะโยนเข้าไปตรงนี้ติดบล็อกแล้วออกหลังไปเลยครับ หลุนจากลูกเตะมุม ยังแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับคริสปิมตรงนี้โอ้ตั้งคอรอมบงสกัดออกไปก่อน อัลบาเนส ย้อนหลังมา ดูจังหวะเซตบอล ไม่มีเกรงไม่มีกลัวเลยครับ บุรีรัมย์ลงไปแพ็กเกมรับของตัวเองแล้วอ้าวตัดบอลได้ปิดาซูครับย้อนมาโกเมยอนซอก ไม่เร่งครับสำหรับทางบุรีรัมย์ครับ สนามในการแข่งขันนะคุณผู้ชมครับก็จะใช้สนามในเมืองของเจด้าประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ เอาก็เป็นกำลังใจให้นะครับท่านใดที่เดินทางไปที่สนามก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเดินทางปลอดภัยกันทุกท่านนะคุณผู้ชมครับดูฟุตบอลอย่างมีความสุขครับเอาลุยตัวนี้ครับดึงจังหวะกลับมาสุภชัยใจเด็ดมีครึ่งบอลแล้วกดตรงนี้โอ้โหหายเลยครับ โอ้ยดูครับ สองประตูจากผู้เล่นโอ้โหทีมชาติไทยกันทั้งคู่ครับมันต้องแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ดูจังหวะที่จิ้มมาแล้วคริสปิมโอ้โหดูจังหวะดึงหลบสวยแล้วดูครับตัวประกบเพียบเลยครับแต่เอาสุภชัยใจเด็ดไม่อยู่ครับซัดตรงนี้ โอ้โหเต็มเต็มครับ โอ้ดูคริสปิมหลอกหายหมดเลยครับแล้วดูครับเต็มไปด้วยสีขาวแล้วยิงหักข้อแบบนี้ใครจะไปคิดครับ โอ้เดือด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 ไปเลยครับโอ้โหแล้ววิโซลี่ขอมาแดบหน้ากล้องสักทีหนึ่งครับ โอ้ยดูขนลุกครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เอามันๆแบบนี้อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับพัฒนาคลิปการจำลองการแข่งขันดีๆแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ มาเชียร์บุรีรัมย์กันต่อครับ เขาสิทธิ์ บอลดึงจังหวะยกมาบังเหลี่ยมเอาตัวรอดได้ไหมครับไหลต่อไหลตรงนี้กลายเป็นเรียกฟาวเข้าทางบุรีรัมย์เลยครับ โอ้โห ไม่ถึงสิบห้านาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ สกอร์ที่นำอยู่แล้วดูครับไหลต่อไหลแล้วเบียดตรงนี้โอ้โหเรียกฟาวได้ครับสองต่อหนึ่งเอาไม่อยู่ครับ บอลปั่นเข้ามาตรงนี้ฮู้ฮู้ยังยังช่วยกันสกัดออกมาได้ก่อน ปีเตอร์ซู ให้ซ้ายมาเคนเนดูเกา บอลย้อนหลังมาครับ เคนเนดูเกาม้วนมาที่ทางซูครับ โกรันเข้าสิทธิ์เห็นเพื่อนฝั่งซ้ายโอ้ทำได้ดีเลยครับ หาจังหวะย้อนมาแล้วเคนเนดูเกาไหลไหลมาแล้วยังไงครับสุภชัยถึงสุพนัทเหมือนตาโดนสู้สกิดสกัดกดยังเอาไม่ลงครับโอ้โหมาพิซูรี่บิ๊กโอ้โหกดซ้ายมาฉลับเหมือนกัน โอ้โหดูครับ ดูจังหวะที่หาช่องหาจังหวะแล้ว พลิกมาแล้วเนี่ยครับ ใส่ซ้ายไปแต่ โอ้กลายเป็นทาง บุรีรัมย์ได้ขึงเกมเข้าใส่ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ มาวันนี้ได้ รับฝีเท้ากับผู้รักษาประตูอย่างทางเมนดี้คุณผู้ชมครับโอ้โหอดีตผู้รักษาประตูของทางเชลซีด้วยนะครับ โอ้โห ลุยกันต่อครับ ไม่ถึงสิบนาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บต้องระวังครับเอาเลยครับโรเบโตเฟอร์มิโนลุยเข้ามาในกรอบตรงนี้คิมฮยอกโอ้โหวันนี้บุรีรัมย์ทำการบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ แล้วมาต่อกาเลโน ให้มาตรงนี้ยังไงครับ จังหวะครึ่งบอลแล้วไหลมา อาซิรีมีปั๊มแล้วตรงนี้อ้าวไปอัดกันในกรอบแล้วนี่แหละครับโอ้โห ไม่ให้ตื่นเต้นท้ายเกมซะแล้วครับ โอ้โห ดูจังหวะ บุกน้อยจังหวะแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ โอ้สุดท้ายนี่แหละครับ โอ้ความเก่าของทางอาซิรี เรียกจุดโทษแล้วเป็นทางอัลบาเนสโอ้แนวรับของเขาขึ้นมาซัดตรงนี้โอ้โหดิวทริตโชว์เซไปเลยครับ โอ้โหเหตุการณ์เต็มไปหมดเลยครับนัดนี้ โอ้โหเกือบเกือบโดนตีไข่แตกแต่นี่ครับนิวทริตเซฟโชว์ไปเลยครับ แล้ว เรียกเสียงเฮให้โอ้โหบุรีรัมย์เต็มๆเลยครับ โอ้โอกาสเข้ารอบสดใสแล้วครับอย่างนี้ครับ เอาลุ้นกันต่ออัลบาเนสหยอดเข้าไปมีมงตรงนี้โอ้โห ท้ายเกมเขารุกมาใช้ได้เลยครับ เอาแล้วจบแมตช์นี้บุรีรัมย์ก็จะเรียกความมั่นใจนะครับเพื่อที่จะไปลุ้นกับทางศึก ไทยลีกครับ จะเป็นอย่างไรครับเพราะว่าจะต้องกลับไปเล่นที่บ้านของตัวเองเจอกับทางหนองบัวพิชยะคุณผู้ชมครับ โอ้บุรีรัมย์ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับหกสิบเจ็ดแต้มแต่ต้องดวลกับ ทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับหกสิบหกแต้มครับตัดสินกันนัดสุดท้ายครับคุณผู้ชมโอ้โห เอาแต่ตรงนี้ขอกดก่อนโอ้ย ยังมีเซฟของทางเมนดี้อยู่ครับ ส่วนทางทูแบงคอกคู่แข่งที่ต้องลุ้นเหมือนกันจะไปเยือนกับทางพีทีประจวบนะครับ ยี่สิบเจ็ด เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ้ล่าสุดเห็นว่ามีขยับให้ไปแข่งพร้อมกับทางบุรีรัมย์เลยนะครับ โอ้เตรียมเปิดสองหน้าจอเลยครับ โอ้เอารับชมให้ ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับส่วนท่านใดที่เดินทางไปที่สนามในศึกฟุตบอลไทยลีกโอ้ทั้งสามอ่าวแล้วก็ช้างอารีนาก็ยังไงก็เดินทางปลอดภัยกันทั้งคู่นะครับ ลุยกันต่อครับตัวนี้ทดเวลากำลังจะครบแล้วแล้วจบเกมบุรีรัมย์ทำได้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สองศูนย์ ครับตัวนี้บุรีรัมย์ผ่านเข้ารอบ สี่ทีมสุดท้ายหรือ semi-final ไปครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงตรงนี้หากคุณผู้ชมชื่นชอบการพากย์บรรยายสุดมัน Subscribe ครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันกับที่นี่เลยครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ